วันที่ 21 ธันวาคม 2565 นายแพทย์ยุทธนา วรรณโพธิ์กลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมเปิดกิจกรรม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ห่วงใยมอบสุขภาพดีให้ผู้สูงวัยในวันปีใหม่ 2566 จากสถานการณ์แนวโน้มผู้สูงอายุที่มีสัดส่วนเพิ่มมากขึ้น จนเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ อันเป็นเรื่องในชุมชนต้องร่วมกันดูแลผู้สูงอายุ กระทรวงสาธารณสุขจึงได้กำหนดของขวัญวันปีใหม่ พ.ศ. 2566 เน้นการดูแลผู้สูงอายุ โดยพัฒนาแนวทาง 3 หมอ คือ อาสาสมัครสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และโรงพยาบาลชุมชน ต้องสอดคล้องประสานกัน เน้นการใช้เทคโนโลยีทางการสื่อสาร เพื่อลดภาระความแออัด การบริการสุขภาพ และเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของแพทย์ ในการดูแลผู้ป่วยยิ่งขึ้น ในการดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งเป้าหมายเพื่อทำให้ผู้สูงอายุสามารถดูแลตัวเองได้มากขึ้น กิจกรรมบริการประชาชน การลงทะเบียนยืนยันตัวตนในการเข้ารับบริการ การให้บริการวัคซีนโควิด-19 เชิงรุก เข็มกระตุ้นชนิด LAAB และชนิดไฟเซอร์ บริการทันตกรรม คัดกรองเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ตรวจตาผู้สูงอายุ และบริการแพทย์แผนไทย โดยมีนายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานเปิดงาน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอท่าเรือ อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา